โอ้ยนั่งเฝ้ากันสองคนตะมออยู่ โอ้ยอย่าหลายคักเลยแบบนี้
เฮ้ย
มาหอนเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝน
แข็งแรงแล้วนั่งได้แล้วโอ้นี่ไผเป็นผู้ดูแลให้เรื่องยาเบิ่งเองบ่
เบิ่งเองครับ
อ๋อ ยายปีเบิ่งบ่ได้
เบิ่งบ่เป็นครับ
บ่รู้เรื่อง
บ่เป็นดอก
ลืมเบิดนี่
ลืมเบิด
เออ
เมื่อคืนนี่ไป
ฮอดบ่มีแฮง
ยังว่าลุกไปห้องน้ำนี่ สี่เที่ยห้าเที่ย
เมื่อคืนนี่บ่
หัวจัก
ป้าบ่ได้มานอนข้างล่างนำลุงบ่
นอน
นั่นนี่นอน
โอ้นอนหันโอ้มานอนหัน
จักเราไปยามนี้เราเขา
แต่ว่าบ่ฮู้เมียว่าลุงไปห้องน้ำ
บ่หูเมีย
อันนี้ก็บ่เอิ้นเมียเลย หาเป็นหยังขึ้นมาเด้ลุงต้องเอิ้นเด้
คนบ่เคยเอื่นดอก
กินกะยามัน กินแล้วครับ
<laughs> อ๋อใส่กับข้าว
อันนี้
โจ๊กครับ
จุ
โอ้โจกไอ้ตุ้มเฮ็ด
ครั้งละเท่าไหร่
ใส่ครับลุง
1 เม็ด
ครั้งละ 1 เม็ด
3 เม็ด 3 เม็ด
3เวลาหลังอาหารเด้อันนี้หลังกินข้าวอันนี้ก้อนอาหารแต่สีฟ้านี่อย่างเดียว3อันนี้หลังอาหารเบิดครับนี่จำสีฟ้าเนี่ยต้องกินก้อนกินข้าว
อ่านบุรุษ
ใบรายการ ยากลับบ้าน นี่แหละครับคือใบรายการยาพวกนี้แหละ4รายการ นี่ครับ นี่ฝีมือลุงอ่วมทำนะครับนี่ ทำจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไปรับจ้าง มาแล้วก็ได้เงินมา ก็มาทำก็ใช้แรงงานตัวเองทำคนเดียวนะครับนี่เนี่ยดูบ้านหลังเนี้ย
ทำให้ลูกให้หลาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงพอเพียงครับ เช้านี้ผมจะพาไปเยี่ยมคุณลุงอ่วมนะครับท่านผู้ชมลุงอ่วมได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปบ้านลุงอ่วมกันนะครับ ไปครับท่านผู้ชม บ้านลุงอ่วมก็อยู่ติดกับบ้านผมนี่แหละครับ กำแพงรั้วติดกันนี่ทางเข้าบ้านลุงอ่วม ลุงอ่วมก็จะปลูกหญ้าครับนี่ครับ หญ้าอันนี้เอาไว้เลี้ยงตั๊กแตน แล้วก็ปลูกตะไคร้ขายด้วยครับ ส่วนด้านบนที่ผมตรงข้างนี้ก็ปลูกหญ้านะครับก็ลุงอ่วมนั่นแหละครับ ลุงอ่วมปลูกไว้เลี้ยงตั๊กแตนลุงอ่วมให้เอาไปเลี้ยงตั๊กแตน ครับผมปลูกไว้คราวนี้ก็ ผมเลิกเลี้ยงตั๊กแตนแล้ว ก็เลยเอาให้ลุงอ่วมไปเลี้ยงตั๊กแตน ลุงอ่วมก็อยู่ สองตายาย นี่บ้านลุงอ่วม เดี๋ยวเราไปเยี่ยมลุงอ่วมกัน ลุงอ่วมอยู่แบบพอเพียง นี่ เรามาดูสองตายายทำอะไรกันเนาะ ครับนี่
กินยาครับ
<laughs> กินยา โอ้ยนั่งเฝ้ากันสองคนตะมออยู่ กินยาบ่ลุง
ครับ
โอ้ ยา
ได้
ใส่
ได้หน่วยหนึ่งดอกไข่หน่วย
ได้หน่วยหนึ่งแล้ว
ไข่ได้หน่วยหนึ่งแล้ว
เอออย่าลืมเด้อสองหน่วยเด้อ
เออ เออ
เออ <laughs> อัดคลิปไว้แล้ว
ว่าเขาให้กิน
โอ้นี่บ่มุ้งอะลุง
ครับ
มุ้งเฮ็ดเองบ่นี่
บ่ครับ
โอ้นึกว่าเฮ็ดเอง <laughs> ใส่ยา
เดี๋ยว อันนี้
มียาอีหยังแหน่ รับประทานครั้งละ1 เม็ดวันละ3 เวลาก่อนอาหาร เช้ากลางวันเย็น อันนี้นะโอ้ยาหลายคักเลยบัดนี้
เฮ้ย
มาฮอดเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝน
แข็งแรงแล้วนั่งได้แล้วโอ้นี่ยาอีหยัง รับประทานครั้งละ1 เม็ดวันละ3 ครั้งคือการเช้าหลังอาหาร อันนี้หลังอาหารกับก่อนอาหารต้องแยกชัดเจนดิลุง
ครับบอกว่าผมลืมนี่นี่
เออ มันมีจักโตที่ก่อนแล้วก็หลังนะต้องแยกกัน กินยาไผเป็นผู้ดูแลให้เรื่องยา เบิ่งเองบ่
เบิ่งเองครับ
อ๋อยายปีเบิ่งบ่ได้
เบิ่งบ่เป็นครับ
บ่รู้เรื่อง
บ่เป็นดอก
ลืมเบิดนี่
ลืมเบิด
เออ <laughs> ยายปีหลงๆลืมๆเออ
แต่ยาเดี๋ยวเขาก็ยังกินบ่ได้นำมันเลย
กินยากินยามใดก็กินบ่
เอออยากกินยำได้กิน
<laughs>
ไม่มีเวลาเลย
โอ้เว้าเป็นแต่อยากหัวเนาะเจ้าก็ได้อยาก
เนี่ยเช้าเที่ยงแลง ข้อยกินยามนี้ข้อยก็กิน
ดีขึ้นหลายแล้วเดะน่ะเนาะเบิ่งตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลหน้าตาเลาแบบอิดโรยคักเนาะหน้าซีดคักเลยตอน้นั้นแหม
โอ ย เมื่อคืนนี่ไป
ฮอดบ่มีแรง
ยังว่า
อืม
ลุกไปห้องน้ำนี่ สี่เที่ยห้าเที่ย
มื้อคืนนี่บ่
ออกเทียละนิดหน่อยนิด
มื้อคืนนี่บ่อ๋อย่างไปเองแม่นบ่
ย่างไปเอง
ก็ฮอดบ่หง
มียายปีรู้เมื่อบ่
ก็ฮอดบ่หงเมียเราไป
โอ้เลาไปผู้เดียวเลาอันนั้นก็นอนเซยบ่รู้
เออ นอนเฉยตัวบ่ฮู้จัก
ป้าบ่ได้มานอนข้างล่างนำลุงบ่
นอน
นั่นนี่นอน
โอ้นอนหันโอ้มานอนหัน
จักเราไปยามนี้เราเขา
แต่ว่าบ่รู้เมียว่าลุงไปห้องน้ำ
บ่ฮู้เมีย
อันนี้ก็บ่เอิ้นเมียเลย หาเป็นหยังขึ้นมาเด้ลุงต้องเอิ้นเด้
คนบ่เคยเอิ้นดอก
เป็นกะยามัน
ฮอดบ่ฮู้จักซ้ำว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำ
<laughs> เออ ต้องสะกิดบอกแหน่หาไปล้มไปหยังอยู่หั้งห้องน้ำ
อันนั้นเพิ่นจังนึงว่าป้าเข้าห้องน้ำแม่นบ่
เออ แม่น
อันนี้เราบ่ว่าจังได๋แหม
อืม นี่แหล้วลุงอวบนั่น ต้อง รู้จักบอกเมียแหน่ ตอนนี้เรายังบ่แข็งแรง
บอกเราก็ เฮ็ดบ่ได้
<laughs> บอกก็เฮ็ดบ่ได้ <laughs> ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่บ่นี่
กินแล้วครับ
อ๋อใส่กับข้าว
อันนี้
โจ๊กครับ
จู
โอ้โจกไอ้ตุ่มเฮ็ดบ่หรือว่าซื้อมา
ว่าประชุม
โอ้กระซุ่มเฮ็ด
ซื้อมา
เขาถือมา
โอ้ซื้อมาแล้วก็มาอุ่น
ครับ
โอ้มีหมักส้มมีหมักม่วง
ก็ร้อนไป
กินอาหาร
อ่อนมากกันนานเอาบักถุมมากกันเอามาดิเขาจะกินนั่นที่ก็
อ่อนๆ กินผลไม้
เขาเอาไว้ให้เจ้ากินบ่ มา โอ้ย
แม่นหยังป้าสิเอาไปกินบ่
ก็จะกินกันนี่นะ
คือว่าอ่อน
เออสิกินเดี๋ยวนี้
อ่อน
นี่ ยายปี เกียเป็ดเกียไก่แล้วเบิดแล้วบ่
ครั้งละเท่าไหร่
ใส่ครับลุง
1 เม็ด
ครั้งละ 1 เม็ด
สาม สามยา
3 เวลาหลังอาหารเด้อันเนี้ยหลังกินข้าวอันนี้เป็นยาขับลมครับ เช้ากลางวันเย็น มีก่อนอาหารอันนี้บ้างเนาะลุง
ครับ
จักอันก่อนอาหารน่ะ
เอ้ย บักม่วงหาหยังคือสูงแท้
นี่ดีเบิ่งดู
ม่วงสุกบักม่วงสุกกินบ่ได้
ไหนอันนี้เป็น ยาปฏิชีวนะรับประทานครั้งละ2 เม็ดวันละหลังอาหารอันนี้ก็หลังอาหารนี่ก็หลังอาหาร อันนี้ก็หลังอาหาร
อาหาร ก่อน
นี่ก้อนสีฟ้าเนี่ยลุงอันนี้ก้อนอาหารแต่สีฟ้านี่อย่างเดียว3อันนี้หลังอาหารเบิดครับนี่จำสีฟ้าเนี่ยต้องกินก้อนกินข้าว จำแต่อันนี้พ่อ คืออย่างละ1 เม็ดเบิดหลังอาหารก็1 เม็ด3 เวลาเช้ากลางวัน แล้วก็ยามมื้อแลง จำแต่ตัวนี้นะ มันต่างหมู่ ครับ ไปตัดแผลเมื่อใดก่อนบัดเนี่ย10มื้อนี้วันที่6
ยังบ่ฮู้ครับ
เขาบ่ได้นัดมาบ่
นัดอยู่
นัดอยู่
<coughs> ลงตามอีนางก่อน อ่านดูด้วยนี่
ใบรายการ ยากลับบ้าน นี่แหละครับคือใบรายการยาพวกนี้แหละ4รายการ นี่ครับ ที่เขานั่นนะครับใบยาเนี่ยใบที่เพิ่นออกยาให้3ยา4อย่างเนี่ยครับ
อย่างละเม็ดเนาะ
แม่นอันนี้อย่างเม็ดอย่างละเม็ด อย่างละเม็ดเบิดทุกอันละแต่ว่ามีแต่ตัวนี้ตัวเดียวที่ต้องกิน
อย่างละเม็ดสามเวลา
ช่วง ก่อนอาหาร
ก็นานก็ลืมกินแล้ว
บ่ได้กินบ่
บ่ได้กิน
โอ้ <laughs> จังซั่นแล้ว
ลืมเนาะ
<laughs> บ่มีคนกำกับนำมา ต้องมีคนมาคอยกำกับ กินยา พร้อม เฮียหน่าอย่าลืมก่อนกินข้าวต้องกินอันนี้ก่อนอันนี้สีฟ้าเนี่ยมันเป็นยาบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนโอ้ ไม่ควรใช้ เกินกว่าขนาดที่ระบุเพราะอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ อันนี้บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนขนาดลุงบ่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่หยังก็บ่อันนี้นั่นก็ได้ดอก ก็ต้องกินตามแพทย์สั่งนั่นล่ะ มื้อ ยามมื้อเว้นค่อยกินครับนี่อันนี้ ยุ่งหลายบ่ล่ะลุงหานั่งอยู่ซื่อๆบ่กางมุ้งนี่อยู่ได้อยู่บ่กับเว้นเสีย
เอากลางเว้นบ่
ครับ
จักแล้วข่อยก็บ่เคยอยู่
โอ้มีแต่สางไว้ซื่อๆนี่ฝีมือลุงอ่วมทำนะครับนี่
ครับ
ทำจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไปรับจ้าง มาแล้วก็ได้เงินมา ก็มาทำก็ใช้แรงงานตัวเองทำคนเดียวนะครับ นี่เนี่ยดูบ้านหลังเนี้ย
ทำให้ลูกให้หลาน
ทำไว้ให้หลาน ให้ลูกให้หลาน
ทำให้ลูก พี่ตุ่มนั่นแหละลูกก็บอกคิดนั่นแหละ
นี่ดู เดี๋ยวจะพาดูบ้านลุงอ่วม นี่บริเวณ นี่บ้านลุงอ่วมนี่บ้านหลังแรกนะนี่ตั้งแต่ผมมานี่มีหลังนี้หลังเดียว